ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้บ่าวแอมเราตรงอยู่ที่ ร้านแม่ทอนเนาะครับเนาะ ร้านแม่ทอนอาหารตามสั่งครับ พอดี มีปู่ลึกลับ หลวงปู่ลึกลับบ่ฮู้จักชื่อซ้ำ มาบอกเลขคุณแม่ มาบอกเลขคุณแม่ซี้ใส่ทะเบียนรถวับๆอยู่ว่าซั่น ซี้ใส่ทะเบียนรถตัวนี้ละตัวนี้ละตัวนี้ละแล้วว่า ว่าหรือมันสิออกเลขตัวนี้บ่ แม่ทอนแล้วว่า บ่าวแอมก็เลยมาติดตาม ตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งว่าหลวงปู่ซี้ใส่รถมอเตอร์ไซค์คันนี้เป็นตัวเลขตัวใดเนาะครับเนาะ บวกกับความฝันของแม่ท่อน แม่ท่อนก็เพิ่นกับฝันแม่นตัวนี้ตัวนี้เป็นความฝันของแม่ท่อน แต่หลวงปู่ที่มาบอกว่าทะเบียนรถนั่นน่ะซี้ใส่นั่นตัวนี้เป็นความจริงเรื่องจริงครับ ที่หลวงปู่ลึกลับนี่เพิ่นซี้ใส่ทะเบียนรถ อาจจะมาให้โชคก็ได้เนาะครับเนาะอันนี้ก็บ่ฮู้คือกันเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ไปไปฟังจากปาก แม่ท่อนนำกันครับ ว่าหลวงปู่เพิ่นสิซี้ใส่ทะเบียนรถเป็นหมายเลขอิหยัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบาแอมเราทงนำในเด้อครับเด้อ ไปไปเบิ่งนำกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
งวดก่อนนี่แม่เราก็ให้หนึ่งหกหาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้า
ก็ปรากฏว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดตัดเลนนี่เพราะเชื่อก็มั่นใจว่าถูกแน่นอน เพราะว่าให้เลขแค่นั้นครับผมให้แค่ชุดเดียวหนึ่งหกหามันก็สมควรต้องตัดเลนเนาะครับเพราะว่าจะเป็นหนึ่งหกหกหนึ่งหรือว่าหาหกหกหนึ่งหรือว่าหาหนึ่งหนึ่งหา
จ้า จ้า
มันก็ถูกของแม่อยู่แล้วฉะนั้นแล้วงวดนี้พระเจ้าก็เลยมาติดตาม ตามที่คำ เอฟ ซี เพิ่น เรียกร้องมาว่ามาตามคุณแม่ท่อนนี่เด้อว่าซั่นเพิ่นฝันแม่น งวดใดงวดนั้นฝันแม่นว่าซั่น งวดนี้ฝันหรือบ่แม่งวดนี้
ฝัน ตอนแรฝันไอ้ ตองวดเลยเนาะฝันไอ้บัดเนียนฝันว่าเห็นลูกฝันลูกชายกับลูกสาวบัด เพิ่นไปเฮือนเพิ่นไปเฮ็ดกับข้าวให้กินเพิ่นผัดเอาปลานิ่นปลานิ่นสามตอน สามตอนนั่นทอดทอดแม่ก็เลยว่าเอ้า มามาทอดมาผัดจังไดเอาขึ้นก่อนมันพันสุกเดี๋ยวมันสิเละเลยว่าจังซี่
อืมครับ
อ่าปลานิ่นนั่นสามตอนแต่ว่าลูกชายเป็นคนเฮ็ดให้กิน
ครับ
อ่าวันนี้ฝันเห็นลูกชายกับลูกสาว
เอาไปผัด
แม่น
ไปไปผัดจะได้แม่ผัดสดๆจังซี่บ่
ผัดสดสด แต่ว่าแต่ว่าหั่นเป็นสามชิ้น
หัวหั่นเป็นแค่สามชิ้น
แม่น
เอาไปผัดน่ะปลานิ่น
แม่น จ้า ปลานิ่นสามชิ้น
ครับ
เอาไปไปไปสิผัดผัดบะเนียนห้วยมันสิมันสิเละได้เปล่าเอาคืนปลามันเพราะท่านอันนี้ย่านมันเละว่าซั่นอย่าเพิ่งผัดเบิ่นให้ลูกชายน่ะเอาขึ้น
ครับ
บัดนี้ก็เห็นลูกสาวนำ ฝันเห็นลูกชายกับลูกสาวมีแต่ฝันเห็นแต่เครือญาตินะ
อ๋อ
แต่ว่าเลขมันจะเป็นเลขพี่น้องบ่เห็นแต่เครือญาติ
ครับ
คืนใดก็ฝันเห็นแต่เครือญาติฝันเห็นแต่พี่น้อง
มันบ่เป็นแต่เป็นหรอกแม่อันเลขพี่เลขน้องช่วงนี้เลขพี่น้องบ่ค่อยเห็นเลย
พี่น้อง อืม อืม บ่
ครับเลขมีแต่แตกกันซะเลย
แต่
แต่ว่าคล้ายๆว่าเลขตัวเก่ามันมา
อ่า
ครับคล้ายๆเลขตัวเก่าเห็นวนเวียนอยู่นี่มีแต่เลขตัวเก่าเอากลับมา
เลข แต่เลขเก่าๆ
ครับผม
บัดนี้บัดนี้หลังจากนั้นก็หลายคืนมากก็มาฝันมาลูกเขยอีกได้บัดนี้ลูกเขยเอาขนขนของขึ้นรถคันนั่น
ครับ
ขนขึ้นบัดนี้ขนเขาขนขึ้นขนขึ้นแล้วว่าเอ้าเดี๋ยวแม่สิกลับไปนำเด้อว่าซั่นเดี๋ยวแม่สิกลับไปนำว่าซั่นแม่แม่นั่นว่าเดี๋ยวแม่สิกลับไปนำว่าซั่นให้เขานั่นทานนะว่าสิกลับไปนำเขา
ครับ
มันจะได้จังค่อยออกรถไปเลยเอ้าคือบ่ถามแม่แม่ว่าสิกลับไปนำคือบ่คือบ่อันถามแม่แน่ว่าในฝันนั่นว่า
ครับ
อ่า
เอาของเอาหยังขึ้นรถค่ะนี่ล่ะกลับกลับนี่ล่ะว่าสิกลับไปนำนี่ล่ะคือจังใด
กลับไปนำ
แม่น
แต่แม่บ่ได้ขึ้นรถ
บ่บ่ได้ขึ้นรถแต่ว่าเลขรถมันเลขทะเบียนรถคันนั้นมันกันอิหยังแปดหนึ่ง
ครับแปดหนึ่งสามสาม
แปดหนึ่งสามสาม
แปดหนึ่งสามสาม
สามสาม
แม่น
สามสามสิไปกลับจังไดล่ะบัดนี้
<laughs> แปดหนึ่งสามสาม
กลับ กลับจังไดล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ
คิดเบิ่ง
คันคันในความคิดของแม่ ถ้าว่าฝันว่าปลานิ่นสามตอนสิแปลว่าเป็นอหย่าง
ปลากับสามปลากับแปดอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ปลากับแปดอยู่แล้วนิ่นมันก็มันก็ปลานิ่นสามตอนกับแปดสามสามแปดหรือว่าหนึ่งสามแปดบ่
โอ้
หรือว่ายังไง
หนึ่งสามแปดบ่แม่
แม่น
หนึ่งสามแปดนี่คุ้นๆอยู่
เนี่ย ถ้าหนึ่งสามแปดมันก็เขาก็รวมตัวละนะกันนะก็มากลับใส่
กับรถ
อืม
รถพอดีตัวละหนึ่งแปดนะ
อืม
โอ้ทะเบียนรถกะแปดหนึ่ง
แม่ เออหนึ่งหนึ่งสามแปด
เออ
แม่น
หนึ่ง
เออ
หนึ่งแปดสามสามบ่แม่
แม่น
โอ
แม่น้
ตัดออกตัวหนึ่งก็เป็นหนึ่งสามแปดเนาะ
บัดนี้เฮ็ดให้กินประเทศเฮือนหลังเก่าบ้านเลขที่หนึ่งสามแปดบัดนี้
เอา
แหน่
เก่าอีกแล้ว
แม่น
อัน
ตรงกันกับรถอีก
อันหลังเก่านี่แหละสำคัญท่านผู้ชมอันหลังเก่านี่แหละสำคัญแล้วออกที่สอง
แม่นแล้ว
ไปเฮ็ดให้
วันนี่คือหลังเก่านี่ล่ะ
เฮ็ดให้กินให้อยากไปเฮ็ดเฮือนหลังเก่าเฮือนหลังบ้านบ้านเลขที่หนึ่งสามแปดอีกบัดนี้
เอ อเข้ากันเบิดทั้งสามอย่างก็แม่เนาะ
แม่น
เพราะว่าจะเป็นรถเพราะว่าจะเป็นความฝันไว้ว่าจะเป็นบ้านเลขที่
อืม อืม
หนึ่งสามแปดบ่าวแอม
ครับ
แต่ว่ากะกะแม่นอีหลีคนคนฝันเห็นปลานี่ก็มักเป็นแปดอีหลีคันคนอีกคนคนลาวเฮาบ่แม่นคนเขมรเนาะ
เขา แม่นแม่นบ่เทื่อง ครับ ครับ
แม่น
มันจะแปลเป็นแปด
ครับ
ปลาสามชิ้นก็เป็นสามอยู่แล้ว
มันก็สามอยู่แล้ว
ตามอยู่แล้ว
นิ่นก็เป็นหนึ่งแม่แล้วว่า
ครับผม
อ่า
นี่หนึ่ง
ก็จังที่คุณ
นี่นั่นนะ
ปลาแปด
แม่ฝันว่าได้ว่าสิได้กลับกับลูกนั่นล่ะขึ้นรถคันนี้ทะเบียนก็หนึ่งสามแปด
อืม
ครับ
มันกลับไปกลับมาจังซี่บ่คือกลับไปหาฮอดบ้านเลขที่เก่าเนาะ
ครับ เลข
ได้
คือสิ
หนึ่ง
มันคือสิมาดุแท้มาสองเกี่ยวมาแห้งนะ
ไป จะว่าได้แม่มาดูจะได้กลับไปกลับมาอีหลีได้เลขเลขซุปเก่าๆได้คู่มื้อนี้
แม่นกลับไปกลับมาเลขซุ่มเก่า
ครับ
จนตัวคุณแม่ได้ได้กินบ่ล่ะเพิ่นเฮ็ดกับข้าวให้กินน่ะ
อืมกำลังเฮ็ดบ่ทันได้กินบอกลูกให้ฟ้าวเอาขึ้นมาว่ามันเสียมันเปื่อย
โอ้
นั่นแหละ
ต้ม
เอาเอาขึ้นจังไดแม่เอาขึ้นจากกระทะนั่นบ่
เอา เอาขึ้นจากกระทะ
อ๋อครับทอดเอาครับ
อ่าแต่แนมเบิ่งมันเป็นปลาหั่นแล้วเรียบร้อยสามชิ้น
ครับ
ปลานั่นเป็นสามชิ้น
ครับ
ตัวนี้ชุดนี้ฝันตั้งแต่ต่อวีกันบ่แม่
แม่นต่ออีกเลย
แต่งวดที่ผ่านมาให้ถามได้แม่แม่ มีโชคมีลาภได้ได้หลายปานใดได้ยินข่าวว่าได้มีโชคมีลาภอยู่เด้
ก็ได้แน่อยู่ซื้อหกหนึ่งหนึ่งหกนั่นล่ะห้าหกหนึ่ง
แต่ว่าแต่ว่าผันมากหลายเจ็ดหกสองบ่
แม่นมักแห้งคือเจ็ดหกสอง
เจ็ดหกหนึ่งก็บ่ลงแน่จักแต้มก็บ่ลงเนาะ
บ่ขึ้นเป็นขึ้นเจ็ดเจ็ดหกสามเจ็ดหกหนึ่งผัดว่าเอาโอ้ยยังไง
โอ้ยมันบ่ลง น่าสิลงมาจักแต้มแน่เนาะคันเอาพี่จะเอาขึ้น
ไม่จะขึ้น
แน่ทีสิขึ้นนำลงพร้อมก็พอ
แม่น แต่ว่าเสียดายอยู่
ก็
ว่า
อย่างคุณแม่คุณพ่อคุณพ่อเลือดหรือว่าคุณแม่ทอดนี่ก็เพิ่นก็มีโชคมีดวงอยู่ตลอดครับท่านผู้ชม
อืม
ตามบ่เที่ยงถามงวดนี้คุณพ่อเพิ่นก็ได้หลายอยู่เพิ่นว่าได้หลายแต่ว่าคันเป็นเจ็ดหกสองนี่เลยอู้ได้เป็นเฉียดล้านเด้อเพิ่นว่าคันเจ็ดหกสองนี่เฉียด
ได้แน่อยู่
เฉียดล้าน
โอ้
พ่อเราว่า
เสียดเสียดล้าน
ก็ก็จริงอยู่ดอก
ปาดโถ
ซื้อเจ็ด
บ่าวแอมเพราะว่าก็เคยมาถามพอเราอยู่เรื่อยคัน
ซื้อ
ครับ
ถือรักว่าถือบ่ถือรักว่าบ่ถือ
ครับครับ
อืม
คันว่าบ่ถือรักว่าบ่ถือเราก็เห็นหน้าจ้อยคือกัน
ครับโอ
แต่ว่าถือ้เราว่าถือแต่ว่าก็ถือเราว่าถือหลายอีดีอยู่
อืมครับครับ
ยอมรับอยู่ลอตเตอรี่เราซื้อที่ละยี่สิบ สามสิบใบ
เธอละปึกปึกใหญ่เลยล่ะปาด
ซื้อหลาย
แม่น
โถครับ
ซื้อหลาย
ช่วงที่ว่าเจ้าแม่ตะเคียนหินดังๆนั่นเราซื้อแจกซุ่มแม่ครัวผมตัว
โอ้
ซื้อที่ละสิบก็ใบเหลืออยู่สองสามใบแจกเขาเบิด
ครับผมโอ้
ให้เขาเลยแล้ว
ถือฉะนั้นบ้านเพื่อน
แจกไปเบิดเลยบ่แม่
แม่นช่วงนั้น
แจก
อืม
นะแม่เนาะ
ค่ะ
ถือพร้อมได้ไหมบ่ถือได้
ซื้อ ช่วงช่วงนั้นนั่นตอนแม่ตะเคียนดังๆนั่น คือไอ้ตอนมันออกสามสองลางสองสามบนนั่นซื้อซื้อชุดชุดยี่สิบใบ บัดนี้เขามาขอแบ่งแล้วแบ่งให้เขาไปสิบสองคนก็ละใบละใบละใบบัดจะคล้องเหลือใบแปดใบ
อืม
มันออกสามสองลาง
ครับ
เฮ้ย
สองสองสามสองสามบน
ครับโอ
งวดนั้น
้ยสุดยอด
ยี่สิบใบแบ่งให้เขาตั้งสิบสองใบบางที
ครับ
แบ่งก็เจ้าไป
เราแบ่งตลอดได้พอเรา
<laughs> แบ่งปันกันเนาะครับเนาะ
ไปอยากได้เอามาเอาโลด
แบ่งก็เจ้าก็เจ้าขอแบ่งแบ่งให้เขา
พ่อเราเป็นคนเฮ็ดอยู่กับวัดกับบ้านเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอย่างที่เจ้าแม่ตะเคียนหินดังๆคุณพ่อเราก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคณะกรรมการที่พ่อเที่ยง เดินทางไปไปเห็นเพิ่นแต่เป็น ช่วงคลิปแรกๆครับท่านผู้ชมเนาะ
อ่า
พ่อเลือดกับคุณแม่ทอดก็สิอยู่ประจำอยู่ที่วัดบ้านโนนจิก
เลขแม่ตะเคียน
บอกเขาแม่ตะเคียนบ่แม่หกหนึ่ง
สองหกหนึ่ง ไปเอาไป เฮ็ดเอาขันใบสีไปไปบ่ายเพิ่นน่ะนะ
ให้ไปเฮ็ดแม่
เพิ่นก็เลยลงมาลงมาแม่เพิ่นก็มาบอกตัวเดียวเลยสองหนึ่งหก
สองหนึ่งหก
แม่นบัดนี้เพิ่นมาซื้อมาซื้อกลับมาซื้อกลับหนึ่งหกสองแบบว่ามันมักหกสองนะ
ครับอืม
เพิ่นให้มาเตี๋ยยังกลับผิดอยู่เนาะ
เออมากลับยังกลับผิดอีกโอ้ยเสียดายแห้ง
โอ้ยเนาะ
อืมครับ
ก็ชื่อ
ไอ้บัดนี้เมื่อนั้นไปบ่ายผู้พญานาค ที่บ่ายบ้านน้องสาวนะเพิ่นสีใส่รถคันนี้
ครับ อ๋
สีใส่รถคันนี้
อ
สีใส่รถคันนี้
ทะเบียนหกสองเจ็ดเก้า
ทะเบียนมา
เป็นงวดนี่แม่นบ่แม่
แม่น แม่นงวดนี้
โอ้เป็นงวดนี่ เดี๋ยวพอเที่ยวซุ่มมันไกลๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
มือ มือวันที่สิบแปดไปบ่ายอยู่อยู่บ้านนั่นล่ะบ่ายอยู่บ้านหน้า
แม่หันมาทางนี้แน่
อ่า
หน่อยแน่
อ่า
ครับ
เห็นบ่ครับท่านผู้ชม
เพิ่นสีใส่ตัวนี้
หกสองเจ็ดเก้าครับผม
ครับหกสองเจ็ดเก้า
เป็นงวดของวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อ่า
ซึ่งคุณแม่เพิ่นก็จะมีโชคมีดวงอยู่เรื่อยครับ
อืม
อันปู ปูศรีสุโธได้เนาะแม่เนาะ
อันเพิ่นบ่บอกชื่อ
เบิ่งเพิ่นแม่
โอ้เพิ่นบ่บอก
เพิ่นบ่ทันได้บอกชื่อ
บ่บอกเลยมันที่เพิ่นมามันก็บ่บอกบอก
บ่แต่ว่าเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเป็นเป็นคู่แฝดคู่แฝดคู่แฝด้เป็นพี่กับน้อง
โอ โอ้แสดงว่าบ่แม่นปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปทุมมาเนาะ
บ่ บ่แม่นบ่
อ๋อ
เพิ่นบอกว่าแต่ว่าเพิ่นเพิ่นนั่นเป็นเป็นหนุ่มๆอยู่
ครับโอ้
หนุ่มๆอยู่แต่เพิ่นบ่ว่าเพิ่นบอกชื่อ แต่เพิ่นสิให้โชคอยู่ ไอ้เพิ่นสิให้โชคอยู่สามงวดแต่นี่ถือมานั่นงวดแรกนั่นเพิ่นบ่ทันได้นับบัดนี้งวดสองว่างหันนี่เพิ่นให้แปด เดี๋ยวเพิ่นให้แปดเจ็ดห้า
โอ้ครับครับครับ
จ้าแปดเจ็ดห้าเพิ่นให้มาหัน
แปดเจ็ดห้า
แม่น
ให้วังหันเนาะครับเนาะ
จ้า แปดเจ็ดห้ากลับอีก ตอนเพิ่นลงนั่นแต่ว่าคือสิแม่นเจ้าที่ล่ะผู้เฒ่าเพิ่นมาเว้าเพิ่นมาเว้าเพิ่นเว้าเป็นภาษาเขมรล่ะเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นบอกสามสับปำใบกับแซ่สับปำใบเพิ่นว่า
แปลว่าหยังแม่
แต่ ก็คิดว่าสามแปดสี่แปด
โอ้
อืม
สามสับปำใบแซ่สับปำใบเพิ่นว่าแต่ว่าเป็นเขมรน่ะนะ
สามแปดสี่แปด
แม่นแต่ว่าอีกองค์องค์พญาปูปูปูพญานาคเพิ่นลงมานั่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นซี้ใส่รถคันนี้
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว หันเถิงหันเถิงนะครับเด้อ
อ๋อสี่ใส่หกสองเจ็ดเก้านี่ว่าจ้ะแม่
แม่นมอเตอร์ไซค์คันนี้
นี่นี่นี่สี่ใส่ทะเบียนตัวนี้ล่ะครับ
แม่น
หกสองเจ็ดเก้าคืองวดนี้เนาะครับเนาะวันที่หนึ่งธันวานี่แม่นบ่ครับ
แม่นแม่นงวดนี้ล่ะ
หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เบิ่งไว้เป็นแนวทางด้วยครับท่านผู้ชมเนาะ
เป็นแนวทาง
หกสองเจ็ดเก้าไปตัดหน้าตัดหลังเล่นครับ
แต่ว่าเพิ่นบอกภาษาเขมรเพิ่นก็เว้าอีหยังก่อน
เพิ่นว่าสามสับปำใบแซ่สับปำใบเพิ่นว่า
พอเที่ยงกับบ่จักภาษากับนี้เนาะแต่ว่าถามแม่เราว่าเพิ่นก็บอกว่าเป็นสามแปดสี่แปดครับท่านผู้ชมก็เป็นตัวเดียวกันที่กับคุณแม่ทอดเพิ่นฝันเนาะ
อืม อ่า อ่า
ครับผมเพราะว่าจะฝัน
แต่มันเข้าเข้ากันเลยนะสามสามแปดมันเข้ากันหลายหลาย
ครับ เนาะ เพราะว่าจะเป็น ฝันว่าลูกเฮ็ดกับของให้กินปลานิ่นสามชิ้น
อ่า
หรือว่าทะเบียนรถหรือว่าบ้านเลขที่เก่า
ครับ
บ้านเลขที่เก่านี่สำคัญอีหลีเด้อครับท่านผู้ชมสำคัญแฮง
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
เพราะว่า
แต่ว่ามักนะ
บ้านเลขที่เก่าเรางวดนั้นก็แบกปืนมาใหญ่
อ่า
มักเนาะครับคุณแม่เนาะ
กับเขาอีหลีครับท่านผู้ชมเนาะ
อ่า เพิ่นซี้ใส่คันนี่
ครับโอ้คันนี้ทะเบียนนี่เนาะครับเนาะ
อ่า
หกสองเจ็ดเก้าโอ้เอาไปจัดลอตเตอรี่เนาะคุณแม่
จ้า
ครับขอบคุณ
ครับผม
ลองเบิ่ง
คุณแม่นะครับผมขอบคุณไม่หลาย
เดี๋ยวพอเที่ยงจะสรุปตัวเลขให้ฟังเนาะครับเนาะตัวเลขก็มีชุดเดียวล่ะครับผมก็คือ หนึ่งสามแปดเพราะว่าจะเป็นอยู่ทะเบียนขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณครับ
สวัสดีครับคุณแม่ต้อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้ตัวเลขให้ความฝันดีเด็ดเนาะ คุณแม่เล่านี่ขันฝันงวดใดงวดนั้นได้ครับท่านผู้ชมนี่
โชคๆมันๆเด้ อ โชคๆ
แมนแมนอยู่ครับครับ
บ่แม่นว่าเอาเอาทุกงวด
อืม
ลอง
เดี๋ยวเบาแอมเลาะทงกาสิสรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะครับเนาะว่าคุณแม่มีตัวไหนเนาะครับเนาะเดี๋ยวเบาแอมสิเขียนกระดาษใส่อีกต่างหาก
หน้าน้อยเป็นมาบาย
อันนี้เป็นร้านอาหารคุณแม่เนาะครับเนาะ
ได้ล่ะ
ร้านอาหารตัว
นางน้อยเขามาบายเพิ่นเพิ่นบายอยู่บ่แม่
โอ้มีแก้วห่อนน้ำเนาะพี่เนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
จ้าจ้า
โอ้ยขายดีเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ
แคบห้มูนะคะแคบหมูภูเขาไฟ
โอ้โอ้แคบหมูภูเขาไฟ
จ้า
ว้ายเฮ็ดเฮ็ดขายเองเนาะครับ
แคบหมูถิ่นภูเขาไฟ
โอ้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 ครับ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  เพิ่นเปิดร้านขายของเดี๋ยวเบาแอมสิสรุปตัวเลขให้เบิ่งนะครับเด้อรอสักครู่ ครับผมแม่ท่อนเนาะครับเนาะแม่ท่อนเพิ่นให้เลขมาเด้อครับเด้อเลขความฝันของคุณแม่เกี่ยวกับทะเบียนรถของเพิ่น หนึ่งสามแปด หนึ่งสามแปดแต่ทะเบียนรถของคุณแม่นั่นเพิ่นว่าแปดหนึ่งแปดหนึ่งสามสาม ทะเบียนรถคุณแม่เด้อครับเด้อ คุณแม่เพิ่นฝันว่าได้ต้มปลานิ่นทอดปลานิ่นเพิ่นว่า เพิ่นตีเป็นเลขให้แล้วหนึ่งแปดสาม หนึ่งสามแปดกลับหน้ากลับหลังกันเนาะครับเนาะ แต่มีช็อตเด็ดครับ ช็อตเด็ดก็คือ หลวงปู่ลึกลับนะครับ หลวงหลวงปู่ลึกลับ มาสี่ใส่ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์คันนี้บาทนี่ มอเตอร์ไซค์คันทะเบียนตัวนี้ละนี่ สองหกเจ็ดเก้า สองหกเจ็ดเก้า ตัดหน้าตัดหลังหลินเนาะครับเนาะแล้วแต่ท่านผู้ชมมัก เบิ่งไว้เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบาแอมเราทงน้ำในเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้เบาแอมเราทงกะลาท่านผู้ชมไปก่อน เฮงเฮงรวยรวยๆครับ สวัสดีครับ